สีมันทำไมมันบางอันมันแดงบางอันน้ำตาลบางอันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกล้วยที่มันอยู่ในช่วงของหน้าแล้งอะครับที่เราเก็บเอาไว้
ที่บอกว่ายิ่งแรงสี
สียิ่งชัด
ลายยิ่งเยอะ
ใช่ก็ชัดอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ
ต้องบอกว่าการที่จะหาคนมารีดได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ลองครับ
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้นี้เริ่มงอแล้วเริ่มงอดีดดีดแล้ว
ใช่เห็นไหมครับมันก็จะเป็นรอยยับเวลาไปขึ้นมันก็จะเป็นตัวรอยอ่าขาดเป็นแน่
เป็นแบบเป็น อุ้ย
แต่มันจะมีขั้นตอนของการที่ทำให้ตัวนี้ครับมันสามารถคงทนแล้วมีความเหนียวมากขึ้นก็คือพอไปเข้านวัตกรรมของตานีชื่อว่านวัตกรรมราชินีกล้วยมันก็จะขึ้นแผ่นมาแบบนี้
ขาดเลย อ๋อ ก็คือขาดขาดง่ายอย่างนี้เหมือนกันไหม
ไม่แล้วครับพี่หยวนลองดูลองดึง
เฮ้ยบ้านะคุณ
อ่าลอง
เฮ้ยจริงเหรอคุณผู้ชมลองดูนะ
น้องอีกอากลางอ่ะลองกลางแล้วผมมานี่ดู ไม่ขาดนะ
อ่ะคุณกลางกลางกลางคุณกลาง
อ่ะกลาง
ดูดิ เฮ้ย
ไม่ขาดนะครับ
ไม่ขาดครับแต่นิ้วผมขาดแล้ว
<laughs> นี่คือนวัตกรรมที่ใช่ครับ
เฮ้ยแข็งแรงมาก นวัตกรรมราชินีกล้วยนะผมต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมฮะรีดนิดเดียวอะไรโดนนิดหน่อยก็ขาดแล้วพอเข้านวัตกรรมปุ๊บ
ใช่ ใช่
ทนมากเลย
นี่คือความว้าวที่เราเราพยายามศึกษาแล้วก็ทดลองจนมันเกิดตัวนี้ขึ้นมาขั้นตอนต่อไปก็เป็นการขึ้นแผ่นเอาไปต่อเอาไปต่อลวดลายครับเพราะฉะนั้นลวดลายแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ยมันจะมี pattern ของแต่ละอ่ารุ่นอยู่ครับอันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราเราขึ้นมา
นี่
ลายจะต้องถูกวางเอาไว้ เพราะเราจะไม่มีการแบบ lower impact คือชิ้นส่วนเราจะให้มันตัดน้อยที่สุดหรือทิ้งน้อยที่สุด
เราจะไม่ทิ้งพูดง่ายๆเราจะใช้ทุกชิ้นส่วนอย่างรู้คุณค่าเพราะกว่าจะมาได้มันลำบาก
ใช่ ใช่ครับ ถูกครับผม
สุดยอดเลยอ่ะ
ครับ
เมื่อผ่านการตัด กรีด รีด ตากกันไปแล้ว เปลือกของต้นกล้วยตานีก็จะถูกนำมาต่อกันเป็นแผ่นอย่างสวยงามตามลวดลาย และถูกทำให้แข็งแรงคงทนด้วยนวัตกรรม ราชินีกล้วย จากนั้นก็จะถูกส่งไปยังกระบวนการขึ้นแบบ ก่อนที่จะตัดเย็บให้ได้เป็นรูปทรงที่ต้องการ จนในท้ายที่สุด กล้วยตานีก็ก้าวเข้าสู่โลกของแฟชั่น ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองล่ะครับ
นี่คือกระเป๋านะครับที่เราบอกว่าทุกๆขั้นตอนนะ
ใช่ครับ
ทั้งไปไปไปเราไปตัดมาไปทำทั้งไปกรีดไปรีดไปเย็บไปทำไปต่อออกมา จนมันเป็นกระเป๋าแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ผมมาอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าขั้นตอนนี้เห็นเป็นอย่างเงี้ยเสร็จแล้วยังไม่เสร็จนี่ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนเหมือนกัน
ใช่ครับ นี่คืออีกหนึ่งขั้นตอนครับคือการอบแดดครับผมจะเทสความคงทนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องของความคงทนเรื่องของกาวหรืออะไรที่มันยังไม่แห้งอะไรนี่คือขั้นตอนสุดท้ายใช่ครับ
มาขั้นตอนนี้แหละต้องอบนานขนาดไหนฮะ
จริงๆก็คือแค่แค่แดดเดียวครับ
แค่แดดเดียวเหมือนกัน
เนี่ยแดดอย่างเงี้ยครับ
นะฮะก็คือหมดเฟสเมื่อไหร่ก็คือจบเลย
จบเลยครับ
และต้องบอกว่าทั้งหมดนี้แฟชั่นทั้งหมดอยู่ในแบรนด์
ตานีครับ
แบรนด์ตานีนะฮะซึ่งแบรนด์ตานีเนี่ยผมบอกต้องบอกนะดังไปทั่วโลกนะ
ครับ ครับ
แล้วมีลักษณะพิเศษครับว่าถ้าเกิดคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยกระเป๋าแบรนด์ตานีไม่ใช่แค่เรื่องของลายเรื่องของสีอย่างเดียวมีอะไรเป็นเอกลักษณ์เด่นครับ
เอกลักษณ์เด่นๆเลยของเขาก็คือมันก็คือมีหนึ่งลวดลายนะครับแล้วก็นวัตกรรมที่ทุกคนยังอ่าไม่ไม่รู้ว่ากล้วยมันสามารถเอาไปทำได้ก็คือนวัตกรรมราชินีกล้วยนั่นเองที่ของตานีก็คือดูที่ซีมข้างเนี่ยครับเราใช้
ครับผม ฮะ ครับ
inspiration ของการพับจับจีบหรือการห่อขนมนะครับมา
โอ้โห
ดีไซน์ออกแบบนั่นเอง
คือใครตอนนี้ที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยากมันลำบากเอาวิธีคิดของพี่ก๊อฟเนี่ยไปช่วยได้เลยผมว่าบริษัทใหญ่ๆก็สามารถที่จะไปใช้ได้
ครับ ใช่ครับ
สองชอคืออะไรครับ
สองชอมันคือการนำความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะครับมาช่วยเหลือกันนะครับเพราะฉะนั้นตานีเนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวครับตานีเป็นวิสาหกิจเป็นชุมชนที่สร้างนวัตกรรมตรงนี้ขึ้นมาโดยใช้ภูมิปัญญานะครับมาทำให้มันเกิดเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องได้
ฮะ
ก็คือเชี่ยวชาญแล้วมาช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันเห็นพี่ก๊อฟบอกว่าเอาเอากล้วยไปให้เขาปลูกเหรอ
ใช่ก็คือนำกล้วยที่แปลงแม่ที่เราไปดูมันมาสักครู่นี้เราก็เอาสายพันธุ์เนี่ยครับไปให้ชุมชนปลูกเป็นที่พื้นที่รกร้างหรือพื้นที่ว่างเปล่าครับให้เขาไปปลูกเพื่อเป็นรายได้เสริมให้เขา
ฮะ ครับ เอาแล้วใครเป็นคนซื้อฮะ
เราก็เป็นคนซื้อ
ให้เอาไปให้เขาปลูกแล้วรับซื้อเองด้วย
ใช่ เราก็รับซื้อ ใบกิโลละยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทน้ำยางลิตรละแปดร้อยบาทต้นกล้วยต้นละห้าสิบบาทผมถือว่าหนึ่งไร่เนี่ยปลูกได้สองร้อยห้าสิบต้นเรารับซื้อต้นละห้าสิบบาทรายได้เสริมแต่ละครอบครัวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ อือหือ โอ้โห
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อครอบครัวนี่คือรายได้เสริมที่ต้นน้ำเขาได้ครับ
เนี่ยเห็นไหมไม่ใช่แค่บอกว่าคุณเฮ้ยมาขายของมาทำแบรนด์ของตั่วเองแล้วเราจะทอดทิ้งไม่เลย
ใช ครับ
ชุมชนยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
ถูกครับ